แต่ว่าบริษัทเราพิจารณคนที่ทะมาทําที่นี่หนึ่งคุณไม่จำเป็นต้องลงทุนสินค้าคือไม่ต้องซื้อสินค้าไปกองไว้ที่บ้านหลักห้าร้อยชิ้นพันชิ้นไม่ต้องเพราะที่นี่ไม่มีตัวแทนโอเคที่นี่ไม่มีตัวแทนทีนี้นะใครก็ตามที่อยากจะทําธุรธกิจนะใครก็ตามที่อยากจะทําธุรธกิจอยากจะมีะไรายได้ แค่มี ID ในดอกปิดก็สามารถสร้างรายได้ได้แล้วนะจำไว้แล้วเพื่อนแค่มี ID ก็สามารถสร้างรายได้ได้แล้วโดยที่เราอยู่ที่ไหนก็สามารถทำได้จะนอนอยู่บนที่นอนก็ทำได้จะขี้อยู่ก็ทำได้จะกินเหล้าอยู่กับเพื่อนก็ทำได้จะอยู่ที่ทำงานก็ทำได้นะพักเบรกก็ทำได้ คือคุณอยู่ที่ไหนคุณก็ทําได้คุณแค่มีมือถือหนึ่งเครื่องจำไว้นะแค่มีมือถือหนึ่งเครื่องก็สามารถสร้างรายได้ักแอปดับเด็ได้คุณจะอยู่ที่ไหนก็ได้นะคุณแค่มีมือถือหนึ่งเครื่องคุณก็สามารถสร้างรายได้ได้นะคุณจะไปอยู่ไล่อยู่ป่าขอให้มีเน็ตคุณก็สามารถทําธุรกิจได้นะ ไปเที่ยวคุณจะไปชอปปิง้งคุณจะอยู่กับลูกกับหลานคุณจะท้องคุณจะนอนอยู่บนเตียงคุณจะอยู่ที่ไหนก็นแล้วแต่ขอแค่คุณมีมือถือและมีอินเทอร์เน็ตคุณก็สามารถสร้างไรายได้กับแอปดับลิดได้โอเคบริษัทดับลิดนะเราจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะก็มีอยอยสินค้าทุกตัวมีอยอยนะมีอยอยนะมีสขบคุ้มครองผู้บริโภคนะมี จดทาษีจดทะเบียพนพาณิชย์คือทำธุรกิจอย่างถูกต้องตามกฎหมายไทยนะเพราะฉะนั้นนะเพื่อนๆแค่มีไอดีนะจดไว้นะแค่มีไอดีก็สามารถสร้างไรายได้จากแอปดอปดิทได้แล้วนะโดยไม่ต้องเสี่ยงไม่ต้องเป็นเจ้าของสินค้าไม่ต้องลงทุนลองคิดดูนะเรื่องคุณไม่ต้องลงทุนเรื่องสินค้าคือไม่ต้องสต็อกสินค้าไม่ต้องเอาของไปกองอยู่ที่บ้าน นี่ตักไปแล้วแล้วช้หนึ่งนะไม่ต้องเสี่ยงลงทุนด้วย <c oughs> นะไม่ต้องแพ็กของไม่ต้องส่งของอยู่ที่ไหนก็ทําได้ <c oughs> เงินเข้าตลอดเวลาเก็ตไหมดีไหมชอบไหมบแบบนี้นะ <c oughs> ชอบไหมครับแค่มีมือถือหนึ่งเครื่องก็สามารถสร้างเงินได้เรียบร้อยแล้ว <c oughs> ปเป็นเลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็สามารถสร้างเงินได้นะ <c oughs> สามารถทําควบคู่กับงานประจําได้ นะทำเสริมได้เพราะว่าทําผ่านมือถือ